เฮ็ดหยังแม่ปุ้ง
ทอดปลาทู
ทอดปลาทู อ๋อจะแซ่บเนาะ
แซ่บกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในพี่น้องเอ้ย
เด้อมากินนำกันเด้อ มืดบ่จัง
มาอยู่ให้มัน หาสิเลิกไปเบี้ยพี่น้องเอ้ย ให้ ให้มันปรุงให้กับข้าวให้กิน ปรุงลุงอยู่ มามามา
หนังยังย่อบ่ได้เลย
นั่งย่อก็บ่ได้ มันสิออกก่อนกำหนดบ่
เออ
ได้แล้ว สุกบ่
พอดีเดินเลย
ทอดปลาทู
ตำทู
ตำบักถั่ว
ไฟก็บ่อยากแห้งนะไฟแห้งแล้วมันสิบ่แซ่บ
ไฟแห้งก็สิบ่แซ่บบ่
มันโพดเลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าว ตำบักถั่ว มีพริกดิบบ่
ไม่เห็นหยัง
ตำ
ตำถั่ว
ตำถั่ว
ไปตำเองบ่
ฮะ
ไปตำเอง
ตำเองบ่
ตำเองมาดิ
แต่ไปตำเองมันก็แซ่บโพดแล้วอ่ะ
ถ่ายคลิปก่อน
ไปถ่ายคลิปได้
สบายดี
สบายดี ถ่ายคลิปดีเนาะพี่น้องเอ้ย ฮอดเดือนคองเลยนี่ ใกล้เดือนคอง
เดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้าพี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดแล้ว มันดิ้นแฮงบ่
แห้งตอนกลางคืน
แฮงตอนกลางคืน ยันบ่
ย่านหั่น
ดันตึบตับตึบตับเลยบ่
นอนจนบ่อยากได้นอนบ่หลับ
อาการของคนถือพาเป็นจั่งใด
จักสิว่าได้
บ่ของเจ้าอะนะ เอาเอาความรู้สึกเจ้า
ก็ธรรมดากะยุ่งยากหน่อยหนึ่ง มันก็เมื่อยเนาะ
เมื่อยบ่
เมื่อย นอนบ่หลับ
หงุดหงิดบ่
ก็
ธรรมดาบ่
ธรรมดา มันหักเมื่อยไปยากมายากนี่แหละ
เจ็บหัวบ่
ก็มีบางครั้งเมื่อยปวดกระต้นกระโต
เมื่อยปวดกระตนกระโต อ้าว ครับแบบ เท่าไรชื่อ
เรื่องดอก คือบ่หลายเนาะเพราะว่าเรากินสองคนอันนี้ก็บ่เบิดดอก
บ่เบิดดอกเนาะ ปลาทูน่าพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่หลายก็บ่แซ่บเลย
นี่อะไรก็บ่แซ่บ
มีตำถั่วบ่
ฮะ
มีตำบ่
ไผตำ
เจ้าสิตำบ่
เจ้าตำก็ได้
ถั่วตำแต่ตำแซ่บ
ข้อยก็ตำบ่แซ่บคือกัน
นะ
ไผสิตำแซ่บกับกระเดีย
อืม
ตำบักถั่ว
โดย
กำลังตำบักถั่ว
ถั่วก็ใหม่ๆเลยบ่ยาว
พอดีเป็นน้ำเนาะ
ตึงๆเลย
ถั่วนมพี่น้องเอ้ย ก็มีปลาทู สองอย่างนี่แหละพี่น้องเอ้ยกับข้าวกับน้ำ บ่เบิด
สามพักเลย
ผักมันบ่ ปากข่อยยังบ่มีรสชาติ
เอาอยู่
ยัง
เป็นดนเนาะหอบนี่ สงสัยกินยาบ่ถึก
ยังยังบ่เซา ไข้พี่น้องเอ้ย
แต่มาแต่เหนือพู้น ฉีโตอิ่มบ่
ขี้ตัวก็อิ่มแหล้ว
ซื้อมาแปดโต
ซื้อหลายก็กินบ่เบิด
สองคนเนาะ
แม่
หน่อยพวกก็ดันหา
อือ
แต่ว่ายาบ่อิ่ม
พอแล้ว
ทำลายกันเหลือพี่น้องเสียดาย กินแบบพอเพียง
หยัง
เป็นหยัง เอาว่าหยังเบิ่งค่อยดู
บ่
กดค่อยดู
บ่
เอา สิบ่ได้เดี๋ยวก่อนกดดูบัดนี้
มาข้อยสิตำมา
มามา
อ่ะสบายดีอีกรอบหนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาตำหมักทั่วก่อนพี่น้องเลย เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดลีลาคือประจันสิว่า
สบายดีบ่ยัง
สบายดี
เจ้าบ่คือแล้วดอกเจ้า
ข่อยบ่มีลีลาดอกข่อย
ลีลาเจ้าจะได้สากสิตำข่อย รอถึงหน้าผากจังได๋ได้ เอ้า
น้ำมันเถอะ อืม หางบ่ยาว เฮ็ดบ่ถึกปากเมียเลยพี่น้องเอ้ย
ถึกยังสั่ง ว่าถึกปากถึกยัง
เพราะว่า บ่ยาวว่ากินส้มเพิ่นน่ะบ่ได้กินส้ม
กินได้อยู่ พอแล้วแหลกลานบ่ได้แซ่บเด้อ
สั่งขนมข้าวเหนียวอะ โอ้ มา ใส่อย่างนี้แน่น
ใส่เบิดหลายๆใส่แต่เจ้าก็ใส่แต่มะนาวแล้วก็ปลาแดกซื่อๆกับซีมทั้งหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง
ใส่แต่บักนาว ใส่แต่บักนาวกับปลาแดกบ่
แม่
ลืมข้าวพี่น้องเอ้ย
ยังใส่ส้มหลายใส่แพงบ่ใส่เป่งเดียวพอ มันส้มหลายได้บ่ยัง
ฮะ
แม่นอยู่ดอกว่าจะมักส้ม เจ้าก็ บีบมะนาวใส่ปากแล้วเจ้าจึงกินตำถั่วตำลังเขาจะมัก
บ่ว่าดอกเนาะ
พอนางหย่อหลายนี่ลูกก็หลีกเดี๋ยวนี้ค่ะ
ฮะ
พอนางวันนี้ลูกมันคำเลย
มันตึงบ่ เดือนหน้านี่บ่พี่น้องเอ้ย เตรียมเครื่องเตรียมของแหน่เนาะ
เดือนหน้าเลยนะ
คือบ่จันก่อนพี่น้องเรามาเฮ็ดเลย บ่จันเราก็จำมาจากคนอื่นด้วยกันนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ปลาแหลก บ่โฆษณาให้เพิ่นดอก บ่ได้จ่ายโฆษณาให้เราดอก
ชิมก่อนเด้อใส่
เค็มไหมเนาะ
ยำเค็ม
จะเห็นแบบทั่วข่อยอยู่บ่
เห็นอะไร
ครกนี่แหละ
อืม
อืม
บ่แตกหรอกเนาะ
บ่แตกบ่แตกบ่แม่นบ่จัน
<laughs> ได้อะไรบ่ยัง อันนี้เด้อคือซีมสามเถื่อ ฝีมือตัวเอง
เข้ม
นะ เค็มก็ใส่น้ำตาล
พอดีพอดี แทบอยู่ ได้แหละ
ใส่กินกับข้าว
หิวข้าวแล้วเหมือนพวกเราบ่
จาน
หึ
สุกแล้วสุกแล้วไปไป
ไปใช้
กินนี่บ่
กินใช่จ้ะ
นั่ง
กินได้ปะ ไปจ้ะ
ไปค่ะ
ได้ได้พี่น้องเอ้ย จัดเค้ก ช่วย จาน แซ่บเฮา เนาะพี่น้องเอ้ยกินได้
ไม่ของกินก็เห็ด เห็ดแซ่บเฮาแล้วเนาะสิแซ่บคนอื่น พอแล้วขูดจัง
กินได้ข่อยบัดนี้
ไป
ไปได้เนาะ
ไปได้บัด มียัง
มีผัก มีอัน ทอดปลาพี่น้องเอ้ย
ปลาทู
เนาะบ่ยาวเคยเฮ็ดงานอาหารมาก่อนบ่ยาวไปไล่
อือ มา
มาพี่น้องมา ข้าวได้พี่น้องเอ้ย นานๆที ครับครอบครัว
มามือปรุง
ใส่ชุดคลุมเนาะ อ่าเพราะว่าเพิ่นเนี่ยท้องเพิ่นน่ะ อืม
ปิดขา นั่งก็อยากยาก โอเค
คำแรก
อืมแซ่บเลยบ่ มันอยากอยากเข้มคนบอกแล้วจะใส่ปลาแดกหลาย
หืมเราคนปรุง
อืมเอาไปใส่ปลาแดก พอดีเลยตัวนี้มันอยากจ้าง
อืม
ใช่ปะ
ครับ
ลวกผัก ถ้าทอดแล้วมันจะบอกข้าววันนี้บนมา ปิ้งแล้วมันข้าวหรือยัง
อืม
ข้าวติดมือติดตีนเลยเนาะ
ข้าวของเฮาเบอร์หนึ่งเอา ใช่หรอ
หนูกินมาเบิด
ฮะ
หัวมันแซ่บ มาทอดนะ
เขากรอบๆยำปลากระดูกเลย
เมื่อไหร่มายาวปลาโขตัวพวกใหญ่มาเขาแกงอะไรปะยัง
แกงเนาะ
<laughs> ร้านนี่ปะ
ให้แกงแม่ป่ะ
อืม เขาใช้ขี่เขาตู้ไว้
เบอร์เลย
นะ อย่าง ไก่แล้ว
ใครสวัสดีนะ
อืม คุยเสียได้หลายไป
อิ่มป่ะ
อิ่ม ขึ้นร้านกันแหลนทอง
มากินอะไรกันในท้องป่ะ หึ
ครีมบอก นะ
คืนล่ะ
อืม มีเขาบอกหมักแก
หึ สองเพื่อพี่น้อง ครับครับ เมื่อยนอนบ่ค่อยหลับบ่
ฮะ
นอนบ่ค่อยหลับบ่ค่ะ
นอนบ่หลับเลย เราเป็นเขานอนกลางเวรหลาย มื้อนี้เขาไปนอนกลางเวรเขาไปนอนเลย
เฮ้อ ฉันนอนกลางเว็นก็แม่นนะ
แพงเบิ้งมื้อนี้เขาไปนอน หรือว่าแม่ม่านน่ะเป็นแบบนี้เบิดทุกคนบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ถามพี่น้องมึงติ
หัวสะแพงนอนบ่หลับพี่น้องเอ้ย หากเวลาเขาสิหลับกับลูกเขาแบบ นอนยากเจ็บแอวเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ เจ็บแอว
อยู่ในช่วงเจ็ดแปดแม่นบ่
แม่น
ที่มันอ่าอยู่ยากพี่น้อง
คอยนอนแบบว่า ตะแคงซ้ายก็เจ็บตะแคงขวาก็เจ็บนะคะบิดไปบิดมาเบิดคืน เขาจนยัน บ่ยาวตื่นนำ เขาบ่ให้บ่ยาวนอนใกล้ แบบว่าเขาพลิกแล้วเขาย่านแบบว่าบ่ยาวเรานอนบ่เต็มที่หั้นนะ ย่านตื่นนำ
ข้อยก็บ่ได้นอนคือกัน
ว่า
ไอ
ไปไกล นอนสมมุติเราตะแคงขวาหลายเราก็เจ็บได้บัดนี้ ตะแคงซ้ายหลายเจ็บเราต้องได้พลิกตลอด
อ้าว
บัดนี้นอนไปนอนมาไผว่าตื่นมาแบบว่านอนหงายบัดนี้
บางคนว่า เข้าห้องน้ำเรื่อยเนาะ
คือกัน
เจ้าเข้าห้องน้ำเรื่อยบ่
นี่แหละเพราะว่าช่วงนี้อัน ลูกเขามัน มันเริ่มปิ่นหัวแล้วมันอยากแหย่นะ เขาดูคือกัน
ก็ไปกันไปกันเหี่ยวอยู่บ่ซะ
ก็ถ่ายนะอหย่างฮะ ดิ้นดุนะกลางคืนนะ
เป็นแฮงบ่ เมื่อเจ็ดเดือนดิ้นแล้วบ่
เออเออถูกแล้ว
บ่
เราเรื่องค่ะ หัวดิ้นแห้งลูกยังจะแม่งก็เคยถือผ้าครั้งแรกเนาะ
อืม
ก็ถือว่ามันดิ้นฮะนะ
ท้องเขากระตุกแม่นบ่
อืมตัวตุก
แต่บางอย่างเอามือไปกอดเฉยยัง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 ชูนนะพี่น้อง
ยังต้องมือบ่
แม่น ลึกๆดิ้นแฮงโพด
บางคน
ดีด
บางคนก็จนว่าท้องเบี้ยวเลยบ่ยัง
ดีดบ่วะ แม่นเพิ่นกินกาแฟบ่จัก
เขาบ่ได้กิน กินอยู่บางเถื่อบางเถื่อมันแบบแม่ม่านะพี่น้องมันหิว มันอยาก กินหน่อยหนึ่ง
มาพี่น้องเลย กินไหมครับ
แซ่บไหม
อืมมา
แซ่บเลยบ่ยาวตาม
มาเลย เฮ้ยเลย
ลวกผัก
ผม มา
ฮะ
กินมากินมาครับพี่น้อง
นะ
น้องพี่น้อง ไผมีอาการเป็นคือกันบอกกันเด้อพี่น้องผู้ใด
ดีดิ้น
ดิ้นละ
ดิ้น ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
แต่ละคนอาการคือกันบ่พี่น้องเนาะไปะ มาย่าขอจบคลิปได้เลยพี่น้องเนาะจากคลิปกินข้าวกินน้ำอาบน้ำได้แล้วบัดนี้เนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆได้พี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดกุศลทุกคนเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะไปก่อนพี่น้องสบายดี